พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับเดี๋ยวเราก็มาอ่านกุรอานกันโอ้ความดีเยอะแยะเลยนะครับอ่าเดี๋ยวพร้อมแล้วเรามายกมือขอดุอากัน ร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มา ร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มาโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะลาซะฮละ อิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย ครับเรามาอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์พร้อมกันนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. อัลฮัมดุลิลละห์ครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูบทเรียนของเราวันนี้กันเลยนะครับ ครับสำหรับชั้นอนุบาลสองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาทวนซูเราะห์ที่เราท่องกันใหม่ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลากิจกรรมทดสอบท่องจำอัลกุรอานนักเรียนจะได้จำได้นะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะคุณครูจะทวนตั้งแต่ซูเราะห์อัลเกาซัรเลยนะครับ อ่าพร้อมนะอ่ะเดี๋ยวมาอ่านไปพร้อมกันเลยนะครับซูเราะห์อัลเกาซัรพร้อมความหมายนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر แท้จริงเราได้ประทานอันเกาซัดแก่เจ้าแล้ว ดังนั้นเจ้าจงละหมาดเพื่อพระเจ้าของเจ้าและจงเชือดสัตว์พลี แท้จริงศัตรูของเจ้านั้นเขาเป็นผู้ถูกตัดขาด อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ นี่ก็เป็นซูเราะห์อัลเกาซัรความหมายด้วยนะครับ อ่า ต่อไปซูเราะห์อัลมาอูน อ่า ซูเราะห์นี้ยาวหน่อยนะ แต่ความหมายไม่ต้องนะ โอเคนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ก็ซูเราะห์อัลมาอูนนะครับอ่ะส่วนซูเราะห์ใหม่ของเราก็คือซูเราะห์กุรอยช์นะครับอ่ะเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. อัลฮัมดุลิลลาห์ครับนี่ก็คือซูเราะห์อัลเกาซัรอ่ะไม่ใช่ซูเราะห์กุรอยช์นะครับพร้อมความหมายอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในอายะต่อไปกันเลยนะครับ บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเราก็อยู่ในซูเราะห์กุรอยช์นะครับ เมื่อตะกี้คุณครูก็อ่านให้ฟังไปทั้งซูเราะห์แล้วนะครับอ่าเรามาอยู่ที่อายะที่หนึ่งอายะที่สองก็เดี๋ยวเรามาเอาให้คล่องเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวนักเรียนอ่านตามครูก่อนนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลิอีลาฟิกุรอยช ลิอีลาฟิกุรอยช อัลฮัมดุลิลลาห์ลองใหม่นะครับ ลิอีลาฟิกุรอยช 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 อ่านะครับอ่ะดูอายะที่สองนะครับ อีลาฟีฮิม อีลาฟีฮิม ริฮละตัชชิตาอิ ริฮละตัชชิตาอิ วัศศอยฟ วัศศอยฟ เอาใหม่นะครับอีลาฟีฮิม อีลาฟีฮิม ริฮละตัชชิตาอิ ริฮละตัชชิตาอิ วัศศอยฟ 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 อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่าเดี๋ยวลองเริ่มรวมนะครับ อีลาฟีฮิม อีลาฟีฮิม ริฮละตัชชิตาอิ ริฮละตัชชิตาอิ วัศศอยฟ วัศศอยฟ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับลองรวมนะครับ อีลาฟีฮิมริฮละตัชชิตาอิ إيلافهم رحلة الشتاء والصيف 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 والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء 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 والصيف. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับสำหรับซูเราะห์กุรอยช์นะครับก็อายะที่หนึ่งกับสองนะครับอ่าเดี๋ยวอ่านตามครูนะครับครูอ่านคู่เลยนะครับหนึ่งกับสองลีอีลาฟิกุรอยชลีลาฟิกุรอยช إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. لإيلاف قريش. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับนี่ก็คือทั้งสองอายะห์นะครับอ่ะเดี๋ยว เราไปดูอักษรกันต่อนะครับ บิสมิลลาห์นะครับเราก็มาอยู่ที่อักษรดานซานรอไซ ซีนชีนนะครับกับสระอีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทบทวนกันทีละคำนะครับ อ่าพร้อมกันครับ ดานอีดี โอเค ครับ ใส่จุดลงไปกลายเป็น ซานอีซีเก่งมากครับ อ่าตัวต่อไปนะครับ ตัวรอ รออี รี รออี รี ใส่จุดลงไปกลายเป็นตัวอะไรครับ ตัว ไซ ไซ อีซี ไซ อี ซีเก่งมากครับ อ่าตัวต่อไปคู่ต่อไป อุ้ยตัวซีน ซีนอี ซี ซีนอีซี เก่งมากครับอ่าใส่ตัวเชน ลงไปนะครับ เชนอีชี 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 อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่าอีกรอบหนึ่งแต่อันนี้ตัวเล็กๆเลยนะครับ อ้าว ดานอี ดี ซานอี ซี รออีรี ไซอี ซี นะครับ ต่อไปนะครับ ซีนอี ซี เชนอี ชี อ่าเชนอีชี นะครับอ่าอีกทีหนึ่งนะครับ ดานอีดี ซานอีซี รออีรี ไซอีซี ซีนอีซี เชนอีชีอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาฝึกเขียนตัวหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตัวนี้นะครับก็คือตัวซานนะครับตัวซานนะครับจะมีอยู่แค่สอง step นะก็คือ เฉียงลงมานะครับ นะครับไม่ตรงซะทีเดียวนะเฉียงโค้งลงมานิดนึงนะครับจากบนลงล่างนะครับแล้วก็เส้นนอน มาแบบนี้นะครับขวาไปซ้ายอ่ะ ดูนะครับเราก็ลากตรงนี้มาปุ๊บ step แรกมาเป็นตัวซานนะครับมีจุดด้วยและ step สองเราก็เส้นนอนมาปุ๊บก็จะกลายเป็นตัวซานบนหนึ่งจุดใส่สระอีลงไปซานอีซีซานอีซีอ่าเดี๋ยวเราไปดูในหนังสือนะครับ ครับหนังสือก็จะเป็นตัวซานซิกรุลลอฮ์เห็นไหมครับซานซิกรุลลอฮ์นะครับอ่านักเรียนก็ลากมาแบบนี้เลยนะครับแบบที่ครูทำตะกี้เลยปื๊ดนะครับ step ที่สองจึ๊กนะเส้นนอนนะครับแล้วก็จุดอ่าแล้วก็มาเขียนตรงนี้นะนักเรียนดูจากตรงนี้นะครับ ดูรูปจากทางด้านซ้ายสุดนี้นะนักเรียนเขียนมือขวาจะได้ไม่บังนะ แล้วก็ลากมาปื๊ดนะ step แรกเห็นไหมครับ step ที่สอง ปื๊ดนะเส้นนอนมานะครับเห็นไหมอ่าแล้วก็มาลากตัว ตามรอยปะทั้งหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ลากมาตรงนี้มันยังไม่เสร็จปึ๊บก็ลากมาให้เสร็จแล้วก็ใส่จุดสองตัวสุดท้ายเขียนเองเลยครับ จุดจุดอ่าเราฝึกมาแล้วเนาะเขียนเองเลยอินชาอัลลอฮ์นะครับแล้วก็มาใส่สระอีนะครับตอนนี้เราเรียนสระอีอยู่ใช่ไหมอาอีอูใช่ไหมครับ เราใส่สระอี ไปที่ตัวซานนะครับ อ่าใส่สระอีลงไปนะครับขีดข้างล่างตรงนี้ตึ๊กเป็นซานอีซี่เลยนะครับแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับ โอเคอัลฮัมดุลิลละครับผม อัลฮัมดุลิลละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชั้นอนุบาลสองในวันนี้นะครับคุณครูก็ได้อ่านซูเราะห์กุรอยช์นะครับอายะที่หนึ่งกับสองให้คล่องเลยนะครับแล้วก็ อักษรนะครับทั้งหกอักษรกับสระอีนะครับแล้วก็ไปซ้อมมานะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยววันพุธ สำหรับชั้นอนุบาลสองจะเป็นคิววันพุธนะครับเราก็จะได้มาเจอกันแล้วอินชาอัลลอฮ์นะครับเจอกันตัวเป็นๆเจอเพื่อนๆ ไม่ใช่ตัวเป็นๆสิก็เจออ่าในซูมนะได้เห็นขยับ แล้วก็ถามตอบกันนะครับแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆนะทุกคนเลยในห้องนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับแต่ว่าเราก็ต้องนะซ้อมอายะที่เราอ่านกันด้วยเดี๋ยววันนั้นเราจะได้มาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับ อินชาอัลลอฮ์ครับอ่ะวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อัลลอฮุมมัรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามันวะนูรวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวัรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบะลอาลามีน ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบายครับ